สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เดอะกันนะ เรามีทอง เรามีทองนะ คนนี้เขาไม่ได้เป็น ไม่ ต่อหน้าต่อตาอุตส่าห์พูดไม่ได้เป็น อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าอุ้ย murder ด้วยเบลลี่ มันอยู่ไหม ไอ้บ้านนั้นมันเป็นยิงเพื่อนยิงยิงยิงมัน นายมีธนูอย่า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 ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย ไม่เราแตกแล้ว ไม่ นายนิสัยไม่ดีเลยอยู่ดีก็มาตีเราเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะจ๊ะน้องๆเราอยากเป็น murder ไม่เราเป็น innocent อีกแล้ว ทอง ไอ้เพื่อนบ้าแกอย่ามาเก็บทองฉัน เราว่า murder มันต้องเฝ้าทอง ไม่สนใจ ไอ้เขียวเป็น Holy shit ไอ้ skin นั้นเป็นแน่นอนนะผมว่าใช่เราเป็นเอง ยกเล่น ใครเป็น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  อันนี้ไม่ได้เป็นแน่นอน นายก็ไม่ได้เป็นใช่ไหม ใช่เราก็ไม่ได้เป็น ฉันน่ะเสียทำไม ใครเป็น เราต้องใช้วิจารณญาณใน อุ้ยท้องเห็นแล้วไหวฟังโทรศัพท์แล้วไหวก่อน อืมไหวทอง อืมท้องอีกแล้ว เมื่อไหร่จะได้สัก ยังไม่ได้เป็น อ้าวอย่ามาตามฉัน คนนั้นเขาไม่ได้เป็นเพราะว่ามันมีเสียงคน เสียงคนแตกดังแตกอยู่ตรงนั้น ว้าวแครอท แครอท แครอท แซนด์วิชไม่ได้เป็นเบลลี่เจอแซนด์วิชบ่อยมาก ใครเป็น ต้องสืบคดีสืบ ทำไมมันตายอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้เป็นคนนี้เขาก็ ไม่ เราว่ามิดแล้วมันกาก สองคนนั้น มันไม่ได้เป็นเพราะผมรู้ก็แล้ว ผมมีสัญชาตญาณนักสืบ นักสืบ นักสืบอยู่ในร่างกายแล้วเราก็รู้ว่าใครเป็น เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าใครเป็น ใครว่าแม่ง ไอ้ creeper ตัวน้อยว้ายแกออกมาตีฉันไม่ได้สิไอ้โง่ อีกสองก้อนเท่านั้น
ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยอุ้ยสามนาทีเองเหรอ
อุ้ยทอง ทองเก้าสุดท้ายแล้วสินะ นายไม่ได้เป็นฉันรู้
น่าจะโดนตำรวจ
ไม่ได้เป็นอ่ะผมว่าเขาไม่ได้เป็นทองก็สุดท้ายโบดร็อก ซูเปอร์ไอดอลนี่ ไม่เลยยิงไปเพื่อแล้วแม่ง
ไม่แล้วลอยนานไหมกว่าท้องมันจะมาอีกรอบเนี่ย
ไม่เรานี่มันโคตรโง่เลย เราจะโจมฆาตกรอีกไม่กี่วินาทีสุดท้าย แซนด์วิชตาย
เราต้องสืบสวนคดีฆาตกรรม แล้วทำไมมันไม่ตอบ อ้าวนักบินอวกาศเพิ่งเคยเห็น
ทำไมมึงบินได้อะ
แล้วมาได้เป็นแล้ววิ ไอ้โง่แกยิงฉันฉันไม่ได้เป็น
เธอคนตะปิตาต่อไป เฮ้ๆตอนนี้เรามีโอกาสเป็น murder แค่สามเปอร์เซ็นต์ detective แปดเปอร์เซ็นต์
อันผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ
หนึ่งสอง เราเป็น detective นะฮะคือเราสามารถยิงทะลุได้ไม่จำกัด
เราเป็นยอน
แอบไปโหลดยึดเค
อุ้ยผม
แค่เป็น commander ไอ้ข่าวไว้ไว้ อุ้ย murder เขาโหดมาก อุ้ย murder โหดมาก murder ไม่มีทางที่ เราต้องถือธนูโชว์แล้วเหลือแค่ห้าคนเอง
ไม่ murder มันจะเก่งไปขนาดไหนวะ ไอ้
Among
Us เป็น murder มันถือจอบดาบเพชรมามาตีเราดาบตลกตาย ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วนะคะ
Yes เนี่ยใช่ไหมผมเป็น murder ผมเก็บหมดตี
แกเขาไม่ได้เป็น
ฉันไม่เป็นฉันจะวิ่งตามแล้วก็ฆ่าแก เราไม่มีดาบ แต่เรามีเหล็กที่เป็นด้ามไม้
เราไม่มีทหาร
เฮ้ยสวัสดี เห็นไหมเราไม่เราไม่ได้เป็นเราเรา โอเคเรามาต่อในด่านอะไรก็ไม่รู้อุ้ยแล้วมันเข้ายังไงอ่ะ มันคือประตูสามมิติ
เห็นไหมเรามาอยู่ในห้องโดเรมีฟาซอลลาทีเด
ภาษาอะไรเนี่ย มัน <gasps> อ่านว่า
ตอนนี้มันจะมีระเบิดที่ของถนนแล้วมันก็จะ
บูมได้ทุกมือนะฮะ
น้องกินพงเกียรติปะ อุ้ยมันสกินมาเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนนั้นก็ไม่ได้เป็นนะฮะ ผมบอกไปก่อนว่าสองคนนี้ก็ไม่ได้เป็นแต่ คนนี้มันถือดาบ ไม่มันไม่ใช่ดาบ murder ทุกคนนะเขาไม่ได้ถือดาบกันนะฮะ คือเขาจะถือสิ่งที่เรียกว่า ดาบไม้ ดาบไม้สายสะโพก โยกทีบ้านสั่น
ใครเป็นเนี่ย
ไม่รู้เป็นไรนะฮะคือผมชอบตัดเสียงมากและนี่ก็ไม่ใช่เสียงจริงของผม นี่คือเสียงจริงของผมนะฮะ สวัสดีครับ นี่คือเสียงจริงของผมนะครับ เราวิ่งมากี่นาทีแล้ววะ แย่งทองจากหน้าต่อตาเราไปอ่ะหน้าด้าน เกิด เฮ้ยอย่าไปซื้อปืน อย่าไปซื้อ คิดตะกันนำนี่คิดแตกใส่กางเกงได้เลยนี่
โอ้รถตำรวจน่าขึ้นจังเลย เวอร์แม่งรถเข้าไม่ได้อะสร้างมาเพื่ออะไร
เล่นนะฮะอันนี้พูดเล่นนะฮะ
ยกซ้ายสายสะโพก ดิ้นชักขาบ้าน กุชชี่
เราจะไปดูสิ่งที่เรียกว่าสวยงามที่สุดในแมปนะ มันคือระเบิดปิ้ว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 ตุรุมปุ้มปุ้มนะฮะ ตะรุมปุ้มมุมบะลงตรงชึงบะลังตึงชึง ตุ้มตุ้มตุ้มบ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 ุ้มปั๊บบุ้ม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 
อ้ามันขึ้นไปแล้ว เฮ้เราเล่นไปคือเพราะเราเป็นคนไม่กลัวความตาย ความตายเท่านั้นที่ไม่สามารถหยุดเราได้เมื่อเราเป็นผีเราก็จะไปหลอกหลอนคนเมื่อคนมันนอนนอนชักดิ้นตายคาบ้าน
ทอง murder รู้สึกเขาไม่ค่อยฆ่าคนเลย สารวัตร
อาลีเชฟ
murder เขาไก่ หยอกเล่นนะฮะ เดอร์ทุกคนก็ลึก murder ทำคนนอนชักคา map อะ คือ murder แม่งก็
ไม่นายตายแล้วเจ้าหน้ากากฝือ
โอ้ ฉันว่า murder มันอยู่แถวนี้ ไม่เป็นไรคือผมไม่กลัว murder นะฮะผมมีธนูผมก็จะยิงปิ้วปิ้วปิ้วใส่มันนะฮะ และมันก็จะตาย
เมื่อเรือไก่
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นอย่า อย่ายิงได้โปรดอย่ายิงอย่ายิง เห็นไหมเรามีธนูเรามีธนูเรามีธนู ซุปเปอร์ ไอ้โง่ยิงฉันทำไม โอเคนะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้โอกาสพบกันใหม่สวัสดีครับ
เอ้ากดไม่ผิด